せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
บุปผาซ่อนพิษ บทที่สิบสาม อาเจินปรนนิบัติหวีผมให้เจ้าเว่ยอย่างละเอียดทุกเส้น นางไม่ได้ทำผมให้คุณหนู เพราะเห็นว่าค่ำแล้ว หญิงสาวกำลังเตรียมเข้านอน บนใบหน้าเจ้าเว่ยเพียงทาน้ำมันบำรุงความงามเล็กน้อยเท่านั้น ไม่ได้แต่งหน้าเพิ่มเติม เมื่อแต่งกายเรียบร้อย นายสาวก็สั่งให้อาเจินไปพักเสีย ส่วนตัวเองกางตำราออกอ่านเงียบๆอยู่ในเรือนพักตราบจนพระจันทร์แขวนตัวสูงจนเกือบถึงกลางหัว หญิงสาวถึงพับตำราเก็บ นางหยิบปิ่นเงินธรรมดาเล่มหนึ่งมาถือไว้ ก่อนจะดับไฟในห้อง อาเจินที่ยังนั่งรอปรนนิบัติอยู่หน้าห้อง เห็นว่าไฟในเรือนคุณหนูดับ ก็กลับไปยังห้องพักด้านหลัง ที่พวกบ่าวใช้นอนร่วมกัน ส่วนหลิวเจ้าเว่ยที่ถูกสาวใช้คิดว่าเข้านอนแล้วนั้น นางกำลังใช้แสงจันทร์กระจ่างส่องแทนตะเกียง หญิงสาวกล้าวมวยอย่างลวกๆ และเลือกปักปิ่นเงินที่ไม่ได้มีเอกลักษณ์อะไร เมื่อทุกคนในเรือนหลับ คงมีเพียงดวงจันทร์กลมโตที่เป็นพยานว่านางลอบออกจากห้องในยามวิกาลเช่นนี้ หลิวเจ้าเว่ยดวงใจไม่ได้สงบเหมือนภายนอกที่แสดง นับตั้งแต่มาอยู่ที่ตำหนักฤดูร้อน ภายในที่อัดแน่นไปด้วยความเครียดแค้นชิงชัง ผลักดันให้นางไปเผชิญหน้ากับศัตรูครั้งแล้วครั้งเล่า แต่กลับกัน ความโดดเดี่ยวทำให้นางหวาดกลัวขึ้นมา นางกลัวว่าตนจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ยับเยิน เหมือนเช่นในชาติก่อน แม้จะเคยตายตกจนได้ชีวิตหวนคืนมาอีกครั้ง แต่นางไม่ได้มีความสามารถสูงส่ง นอกจากความคิดที่กว้างขวางล้ำลึกขึ้น กับความพยายามที่จะฝึกฝนตนเองในหลายๆด้าน เพื่อเตรียมรับมือกับแผนการชั่วร้ายที่รออยู่ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่า ภายใต้ความสงบนิ่ง และแผนการร้อยแปดในสมอง หญิงสาวมีความกังวลซุกซ่อนอยู่เสมอ ซึ่งตอนที่มาถึงที่นี่ นางก็ได้เห็นแล้วว่าจิตใจของตนยิ่งทวีความว้าวุ่น จนข่มมันลงไม่ได้แม้แต่เพียงชั่วยาม ยิ่งอยู่ใกล้ศัตรูคู่แค้น ในความเดือดดาลที่เผาผลาญอารมณ์นาง มีความพะวงอยู่เต็มไปหมด การต้องทำตัวให้สงบนิ่งต่อหน้าผู้อื่นทำให้หญิงสาวไม่อาจปลดปล่อยความรู้สึกนึกคิดแท้จริงแม้แต่น้อย ยามนี้จึงฉวยโอกาสถือโคมกระจกเดินออกมาสงบใจที่อุทยานปทุมมาศที่แห่งนี้เป็นอุทยานพันไม้ที่สร้างขึ้นล้อมสระบัวนับพันดอกที่แข่งกันเบ่งบานในยามกลางวันหลิวเจ้าเว่ยที่ได้ยินชื่อเสียงความงามของที่นี่โฉมสะครานอยากมีโอกาสได้ย้อนกับตาตัวเองบ้างแต่นางเก็บตัวมาตลอดเพื่อแผนการในวันข้างหน้าจึงไม่อาจออกมาเตร็ดเตร่เที่ยวเล่นเหมือนคุณหนูคนอื่นๆในยามกลางวันจนเวลานี้ที่ไม่อาจสงบจิตใจลงได้แล้วนางจึงหวังมาพึ่งความงดงามของสระบัวพันสายและแสงจันทร์สีนวลชะล้างความกังวลเพื่อให้ตนเยือกเย็นกล้าหาญขึ้นอีกครั้ง นางวางโคมกระจกลงด้านข้างก่อนจะยอบกายนั่งลงบนพรมหญ้าที่ริมสระอย่างไม่รักษากิริยาช่วงเวลาเช่นนี้นอกจากทหารยามคงไม่มีใครออกมาเพ่นพ่านเช่นนางอีกดังนั้นนางจึงไม่กลัวว่าใครจะมาพบเห็นตนในเวลาอ่อนไหว หญิงสาวไม่ได้ทำอะไรนอกจากทอดสายตามองดอกบัวที่ยังไม่เบ่งบานและพระจันทร์ที่ส่องสว่างอยู่บนผิวเมฆนางนั่งเงียบทอดอาลัยอยู่ตรงนั้นถอนหายใจครั้งแล้วครั้งเล่าไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนถึงคิดจะลุกขึ้นเพื่อกลับเรือน ท่านหลิวเจ้าเว่ยสะดุ้งเฮือกเมื่อหันไปจับด้ามโคมกระจกแล้วพบว่าด้านข้างมีบุรุษผู้หนึ่งยืนอยู่หญิงสาวลุกพรวดก้าวถอยหลังไปด้วยอารามตกใจคนผู้นี้แต่ก่อนที่จะได้เอ่ยปากอะไรกับคนที่เข้ามาขัดความสงบของนางหลิวเจ้าเว่ยก็ต้องร้องขึ้นโอ้ย หากเทียบจากการมีชีวิตมาสองชาติภพบุรุษที่ยืนอยู่ต่อหน้านางในยามนี้นับว่าเป็นชายที่รูปงามที่สุดที่นางเคยพบเห็นมาชั่วชีวิตแต่รูปโฉมใดๆก็ล้วนไม่สำคัญแล้วในเวลานี้ โอ้ยหลิวเจ้าเว่ยร้องออกมาด้วยความเจ็บแสบไม่รู้แมลงชนิดไหนที่บินเข้าตานางแต่มันทำให้ตานางแสบไปทั้งเบ้าจนแดงเถือกมือที่ถือโคมกระจกต้องวางทิ้งแล้วยกขึ้นมากุมหน้าฝ่ายชายหนุ่มมองหญิงสาวโอดโอยอย่างเจ็บปวดไม่คล้ายเสแสร้งทั้งตลอดท่าทางนางไม่รักษากิริยาแม้แต่น้อยก็ขมวดคิ้ว แม่นางเจ้าเป็นอะไรไปมือของเขายังไขว้อยู่ข้างหลังขณะที่เดินเข้ามาใกล้นางที่กุมตาซ้ายงอตัวลงร้องอย่างปวดแสบปวดร้อน ตัวอะไรไม่รู้เข้าตาข้า นางตอบห้วนสั้น ขอโทษใต้เท้า ข้าเสียมารยาทแล้ว นางพยายามเปิดตาอีกข้างเพื่อมองหาน้ำสะอาด แต่ความแสบร้อนทำให้นางหรี่ตาจนหน้ายู่ เห็นแล้วทั้งน่าสงสารทั้งน่าขัน ชายหนุ่มมองท่าทางหญิงสาวแล้วอยากหัวเราะ แต่หน้าที่แดงจัดดูทรมานนั้นไม่ชวนให้ขำด้วย ใต้เท้า ท่านช่วยข้าหาน้ำสะอาดได้หรือไม่ นางแสบตาลามไปจนถึงกระบอก ลืมไม่ขึ้นจนต้องหลับตาปีข่มความเจ็บไว้ หากเดินหาเองคงใช้เวลาอีกนาน จึงร้องขอให้เขาช่วย โดยไม่สนยศตำแหน่งแล้ว ต่อให้เป็นอัครเสนาบดีมาในตอนนี้ นางก็จะเรียกใช้เขา ข้าหรือ เขาชี้ตัวเองอย่างแปลกใจที่ถูกใช้ ที่นี่มีคนอื่นอีกหรือ นางขึ้นเสียงอย่างหงุดหงิดไม่ทันใจ ท่านแค่บอกข้าว่ามันอยู่ไหนก็ได้ ข้าจะไปล้างหน้าเอง ไม่เช่นนั้นข้าคงต้องใช้น้ำในสระบัวล้างตาแล้ว เขาหันมองรอบกายอย่างสับสน ดูลังเลที่อยู่ๆโดนสตรีมาสั่ง แต่สุดท้ายก็ยอมเดินไปหาให้ หลิวเจ้าเว่ยพยายามใช้ผ้าเช็ดหน้าเขี่ยแมลงออกจากตา ท่าทางไม่รักษาความงามอะไรทั้งนั้น หากใครมาพบนางยามนี้ คงกลืนคำชมว่าเทพธิดากองทัพอะไรนั่น ลงไปเน่าในท้องแน่ นางนั่งปวดแสบปวดร้อน หน้าตายันใบหูแดงไปหมด จนเห็นอีกฝ่ายกลับมาพร้อมกระบวยน้ำอันใหญ่ ไม่ต้องรอให้เขาพูด ทันทีที่เขาเดินเข้ามาใกล้ นางก็วิ่งเข้าไปหา รีบจุ่มหน้าลงไปลืมตาในน้ำ ทั้งที่เขายืนถือราวกับเป็นบ่าวรับใช้ของนาง เจ้าเว่ยก้มหน้าลงล้างตา แล้วเงยหน้าขึ้นมากระพริบทีๆอยู่สองสามที แล้วล้างซ้ำอีก เมื่อรู้สึกดีขึ้นจึงยกมือขึ้นลูบหน้าที่น้ำหยดพราว ถอยห่างออกจากกระบวยน้ำอันนั้น แล้วพยายามปรับสายตาให้เข้าที่เข้าทาง นางหอบหายใจอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อรู้สึกว่าความรู้สึกแสบมันลดลง จึงถือโอกาสหันไปมองหน้าเขา ราวกับว่าตนเพิ่งพ้นโทษประหาร แต่ไม่นานนางก็ตระหนักบางอย่างขึ้นได้ ให้ใต้เท้าได้เห็นเรื่องขายหน้าแล้ว หญิงสาวถอยเท้าออกไปยิ้มแหย ประคองมือโค้งให้เขา ขอบคุณใต้เท้าที่ช่วยเหลือ ข้าขัดอารมณ์สุนทรีของท่าน ช่างเสียมารยาทจริงๆ นางก้มหัวปลกปลก ขอโทษอย่างอับอาย ชายร่างสูงเทน้ำในกระบวยทิ้ง ก่อนวางมันลงข้างตัว แม่นางดีขึ้นหรือยัง ดีแล้วเจ้าค่ะ ดีแล้ว นางแทบจะใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดหน้าตัวเอง แล้วเดินหนีไป หากไม่คำนึงว่าอีกฝ่ายคงเป็นคนใหญ่คนโตไม่น้อย ถึงได้มาอยู่ในวังเวลานี้ ผู้หญิงตัวคนเดียวทำไมออกมากลางดึก ไม่กลัวพบคนไม่ดีหรือไร เขามองนางตั้งแต่หัวจรดเท้า แล้วเอามือไพล่หลังเอ่ยปากถาม คนไม่ดีอะไรกันเจ้าคะ ทหารออกจะเต็มวัง หากมีคนร้ายเล็ดลอดเข้ามาได้ คงเป็นยอดฝีมือแล้ว อีกอย่างคนแบบนั้นคงไม่มาทำร้ายคนไร้ประโยชน์อย่างข้าหรอก นางปรับลมหายใจตัวเองให้ปกติ ก่อนจะขยับเว้นระยะจากเขาเพิ่มอีกนิด จะบอกว่าเจ้าไม่กลัว แต่เมื่อครู่เจ้าเพิ่งผวาหนีข้าราวกับเห็นผี เขายังจำท่าทางตอนนางหันมาพบเขาได้ สีหน้านางในตอนนั้นชวนหัวเป็นที่สุด ก็ท่านมาไม่ให้ซุ้มให้เสียง ข้าไม่ได้กลัว เพียงแต่ตกใจเท่านั้น นางเถียงอย่างหัวรั้น ที่นี่เงียบนัก จู่ๆหันมาพบใครไม่รู้ยืนอยู่ใกล้ๆ เป็นท่านจะไม่ตกใจได้หรือ เก่งกล้านัก เขายิ้มหยันเอ่ยชมประชด หลิวเจ้าเว่ยรู้สึกว่าตัวเองเสียศูนย์ และเผลอเปิดนิสัยดื้อรั้นดั้งเดิมของตนออกไปเสียแล้ว จึงพยายามระงับคำ ไม่พูดจาเรื่อยเปื่อยอีก เจ้าเป็นลูกหลานขุนนางตระกูลใด เขาถามขึ้น นางมองการแต่งกายด้วยเนื้อผ้าชั้นดี ตั้งแต่หัวจรดเท้าของเขา ไหนจะความสง่างามน่าเกรงขาม ที่ไม่อาจพบเห็นได้บ่อยนั่นอีก หญิงสาวคิดแล้วส่ายหน้าพรืด ท่านคงเป็นขุนนางใหญ่ของราชสำนักแน่ ผู้อาวุโสตระกูลข้าน้อย รับราชการอยู่เช่นกัน หากบอกท่านแล้วท่านเอาเรื่องนี้ไปติติงกับผู้อาวุโสในตระกูล ข้าน้อยคงไม่มีหน้าอยู่แล้ว เรื่องอะไรนางจะต้องแนะนำตัว ให้บุรุษแปลกหน้ารู้กัน ถึงเขาจะรูปงามแปลกตาชวนตะลึง ขณะที่เทียบกับเฉินหลงปัว ซึ่งมีทั้งรูปเป็นทรัพย์ ทั้งมีความองอาจและดุดันผู้นั้นแล้ว บุรุษตรงหน้านางนี้ยังนับว่าเหนือกว่าหลายส่วน กลิ่นอายของเขาคงมาจากตระกูลชั้นสูงแน่ หากไม่ใช่ขุนนางแถวหน้า ก็คงเป็นพวกมีบรรดาศักดิ์ กงโหปัวจื่อหนาน อะไรเทือกๆนั้น ร้ายที่สุดอาจจะเป็นถึงพวกอ๋อง หลิวเจ้าเว่ยไม่อยากให้การออกมายามวิกาลนี้ รู้ถึงหูน้าชายและน้าสะใภ้ นางจึงเลือกบ่ายเบี่ยงไม่ตอบคำ ชายหนุ่มมองใบหน้าเปลือยเปล่า ไร้สิ่งเติมแต่งของนาง แล้วรู้สึกประหลาดใจนัก ทั้งยังตระหนักว่าสตรีผู้นี้ช่างเจ้าเล่ห์ นางเปลี่ยนไปแทนตัวว่าข้าน้อย อย่างไม่ติดขัดว่าตนเพิ่งจะขึ้นเสียงใส่เขาไป เมื่อไม่นานมานี้เอง อีกอย่างสตรีกับบุรุษพบกันยามวิกาลเช่นนี้อาจทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิดเอาได้ข้าน้อยขอให้ใต้เท้าลืมเรื่องวันนี้ไปเถอะนะเจ้าคะช่วยลืมสภาพหน้าขายหน้าของนางไปให้หมดเถอะ งั้นหรือเขาเลิกคิ้ว ข้าแปลกใจนักที่เห็นเจ้ายึดถือเรื่องพวกนี้ไม่นับที่ตั้งแต่พบหน้าเขานางก็เสียกิริยาและฝ่าฝืนมารยาทสตรีไปไม่รู้กี่เรื่องยามนี้เองยังมีหน้ามาพูดได้อีก ข้านางมองสายตาเขาอย่างไม่เข้าใจก่อนจะลองเอื้อมมือจับผมตนเองปิ่นเงินบนผมของนางอันตรธานหายไปแล้วคงหลุดไปตอนนางวิ่งวุ่นวายกับตาที่เจ็บแย่แล้วนางตั้งใจปักปิ่นมาหลวมๆเพื่อว่าต้องพบพวกองครักษ์จะได้ไม่ถูกต่อว่าเรื่องข้อห้ามสตรีแต่ไม่ได้ตั้งใจปักให้แน่นหนานักเพราะคิดว่าไม่นานคงกลับไปนอนสตรีต้าถงมีข้อห้ามเรื่องการปล่อยสยายผมต่อหน้าบุรุษที่ไม่ใช่ญาติสนิทนับว่าเป็นการเสียมารยาทอย่างยิ่งทั้งอาจจะทำให้อีกฝ่ายเข้าใจผิดว่านางกำลังหยิบยื่นไมตรีเชิงชู้สาวหญิงสาวอ้าปากกว้างขึ้นเรื่อยๆและใบหน้าก็ซีดลงเรื่อยๆเช่นกันคราวนี้นางหันไปมองรอยยิ้มขบขันบนหน้าเขาราวกับคนที่เจอผีจริงๆ ใต้เท้าอภัยด้วยข้าน้อยเสียมารยาทแล้วนางพูดเสร็จก็หันตัวไปคว้าโคมกระจกแล้ววิ่งหน้าตั้งราวกับหนีสัตว์ร้ายก็ไม่ปานชายหนุ่มร่างสูงยังตะลึงที่นางกล้าวิ่งสับขาหนีเขาต่อหน้าต่อตาเช่นนั้นเสื้อผ้าบนร่างนางล้วนปลิวลมพลิ้วสวัยเห็นได้ชัดว่าตั้งหน้าตั้งตาวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตและไม่เหลียวหลังแม้แต่น้อยกว่าจะนึกว่าควรตามหรือไม่แผ่นหลังของนางก็หายวับไปกับหมู่ไม้ในอุทยานแล้วเขาแค่นหัวเราะในลำคอก่อนส่ายหน้าอย่างละเหี่ยใจนับว่าคืนนี้ได้เปิดหูเปิดตาแล้วจริงๆแกรกชายหนุ่มหยุดยืนอยู่ตรงนั้นมองพระจันทร์อยู่ครู่หนึ่งก็เดินกลับแต่เท้ากลับเหยียบถูกบางสิ่งบนพื้นหญ้าเขาย่อตัวลงไปเก็บมันขึ้นมาจึงพบว่าเป็นปิ่นเงินที่แสนธรรมดาลวดลายและฝีมือล้วนสามัญราคาคงไม่ได้มากมายอะไรต่อให้หายไปสักชิ้นก็คงไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเขามองปิ่นในมือกับทางที่หญิงประหลาดหายลับไปสลับกันสุดท้ายจึงตัดสินใจเอามันเก็บไว้ในอกเสื้อ หลิวเจ้าเว่ยรู้สึกตื่นตระหนกจนนอนไม่หลับอยู่ค่อนคืนกว่าจะพักผ่อนได้ก็เกือบฟ้าสว่างเช้าวันนั้นนางจึงตื่นสายผิดปกติแต่อาเจินไม่กล้าปลุกเพราะคิดว่าเมื่อคืนคุณหนูอ่านตำราจนดึกดื่นอาจจะรู้สึกอ่อนเพลียอยู่บ้างสาวใช้เลี่ยงไปจัดเตรียมสำรับไว้รอหญิงสาวเงียบๆจนสายมาอีกหน่อยหลิวเจ้าเว่ยก็ทนร้อนไม่ไหว ลุกขึ้นมาล้างหน้าและกินข้าว เจ้าเว่ยมีกิจวัตรในทุกวัน คือการไปอยู่เป็นเพื่อนฉินฟ่านฟ่าน เนื่องจากท้องของนางทำให้ฉินฟ่านฟ่านไม่สะดวกออกไปสมาคมกับพวกหูหยินตระกูลอื่น นางมักจะเดินเล่นอยู่แค่แถวหน้าเรือน หรือสวนที่คนไม่นิยมไปเดินนัก เพื่อเลี่ยงไม่ให้ถูกชน หลิวเจ้าเว่ยเองจึงรับหน้าที่คอยอยู่เป็นเพื่อน ไม่ให้นางเหงา ในวังหลิงซานแห่งนี้มีท้องพระโรงสำหรับว่าราชการอยู่ด้วย ในทุกวันพวกขุนนางที่ถูกเรียกให้ตามเสด็จล้วนต้องออกไปร่วมว่าราชการไม่ต่างจากตอนอยู่ในถงเยี่ยน เพียงแต่งานทุกอย่างถูกส่งมาที่เจ้อเจียงเป็นการชั่วคราวแทน เจ้าเว่ยมาก็ดีแล้ว นางกำนันเพิ่งเอาขนมใหม่มาให้ชิม เจ้าลองดูสิ ฉินฟ่านฟ่านชี้ที่จานขนมสีสวยบนโต๊ะ เจ้าเว่ยยิ้มรับเข้าไปนั่งข้างนางอย่างสนิทใจ ท่านกินแล้วหรือเจ้าคะ อุ้มท้องอยู่แบบนี้ต้องกินให้มากหน่อยนะเจ้าคะ กินไปนิดหน่อยแล้ว แต่มันหวานนัก ข้ากินมากไม่ไหว สาวๆอย่างเจ้าลองชิมดูน่าจะถูกปาก หากชอบก็เอากลับไปที่ห้องด้วยก็ได้ ขอบคุณนะสะใภ้เจ้าค่ะ จริงสิ เมื่อเช้าคนขององค์หญิงหงเซียวส่งเทียบมาให้ แจ้งว่าเชิญสตรีแต่ละเรือนร่วมงานเลี้ยงชมบุปผาที่ศาลาสิบทิศในอุทยานแก้ว ข้าคงไม่ไปร่วมแน่ แต่เจ้าน่าจะไปพบปะผู้อื่นเสียหน่อย ฉินซื่อเรียกบ่าวรับใช้ให้นำเทียบเชิญมาให้เจ้าเว่ย องค์หญิงหงเซียวหรือเจ้าคะ นางเป็นเชษฐาภคินีของฮ่องเต้ เป็นองค์หญิงที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง เรื่องชมชอบหาความสนุก มักเป็นประธานจัดงานเลี้ยง หรือชุมนุมกิจกรรมอยู่ร่ำไป งานจัดพรุ่งนี้ เจ้าแต่งตัวให้งามสักหน่อย จะได้ไม่มีใครกล้าดูถูก ฉินซื่อคิดว่าหลิวเจ้าเว่ยคงไม่ได้อยู่เป็นสุขที่บ้านสกุลหลิวนัก เบื้องบนมีมารดาเลี้ยงกดอยู่ บิดาก็ไม่เหลียวแลจนต้องระเหตุไปอยู่ถึงจิ้นหยาง แม้ชาติกำเนิดทุกสายจะไม่ต่ำต้อย แต่คนในต้าถงล้วนยกย่องคนสูงส่ง เหยียบย่ำคนตกต่ำ หลานสาวผู้นี้อาจจะกลายเป็นเป้านินทาของผู้อื่นเอาได้ ท่านนะไม่ต้องห่วงหรอกเจ้าค่ะ ถึงข้าไม่เคยร่วมงานเลี้ยงในตำหนักฤดูร้อนมาก่อน แต่งานเลี้ยงในถงเยี่ยนนั้นไปมานับไม่ถ้วน สิ่งใดควรไม่ควรข้ารู้ดี นางเอ่ยตามจริง ในชาติที่แล้วหลังกลับถงเยี่ยน นางได้รับเทียบเชิญให้ร่วมงานเลี้ยงมากมาย ใครทุกคนอยากชมดูว่าที่พระชายาของอันอ๋อง มีคนพยายามตีสนิทนาง เพื่อหวังสานสัมพันธ์เอาไว้ในวันหน้า แต่พอนางเริ่มมีชื่อเสีย คนที่พยายามพะเนาพะนอในตอนแรก ก็ตีตัวออกห่างจนสิ้น ดูท่าทางรู้ความของเจ้าเว่ย ฉินซื่อก็พยักหน้าอย่างวางใจ อย่างไรเสียหลานสาวผู้นี้ก็เป็นบุตรีภรรยาเอก ท่านปู่ของนาง บิดาของหลิวเฉียน ก็เคยเป็นถึงอัครเสนาบดี ผู้มีชื่อเสียง ผนวกกับความคิดอ่านของคนสกุลเถา นางน่าจะใช้การได้ เจ้าเว่ยพลิกเทียบเชิญในมือเล่น พลางคิดถึงหลิวเจ้าอี้ น้องสาวสุดที่รักของนางนั้น ชมชอบเป็นจุดเด่นในงานเลี้ยง แม้ไม่ได้มีความงามเป็นเลิศ ก็เอาความน่าเอ็นดูน่าสงสารเข้าช่วย มักแจกจ่ายรอยยิ้มสดใสไร้เดียงสา และเสียงหัวเราะราวกับจะปัดเป่าทุกภัยของผู้คน ให้คึกครื้นยิ่ง หลิวเจ้าอี้ได้รับความชื่นชมมากว่า เป็นสีสันสำคัญของงานเลี้ยงชนชั้นสูง กลับกัน หลิวเจ้าเว่ยที่รักสันโดษและไม่ช่างพูดจา ยามร่วมงานเลี้ยง นางก็ไปพอเป็นพิธี ไม่ได้สนใจสิ่งรอบตัวนัก ใครให้ทำอะไรก็ทำ ใครถามก็พูด ใครไม่ถามก็เพียงนั่งจิบชารอเลิกงาน สำหรับตัวนางเอง เป็นเพียงการตัดรำคาญเท่านั้น แต่ในสายตาผู้อื่น กลับมองเห็นสตรีที่งามข่มผู้คน ทำท่าไม่อีนังขังขอบ ลอยตัวไม่สนใจสมาคมกับผู้ใด ราวกับสูงส่งเสียเต็มประดา ใครว่านางยกตัวเองเหนือผู้อื่น เย่อหยิ่งจองหอง เพราะความงามของตนเอง ยิ่งได้ยินคำพูดเป็นในของหลิวเจ้าอี้ ที่ชอบมาแก้ตัวแทนพี่สาวต่างมารดา เหล่าสตรีพวกนั้นก็ยิ่งเชื่อว่านางเป็นพวกไม่เห็นหัวใคร เจ้าเว่ยนั้นในชาติก่อนไม่ค่อยแยแสเรื่องภายนอก จึงไม่คิดจะแก้ความคิดของพวกคนตระกูลชั้นสูงเหล่านั้น แต่เมื่อชื่อเสียงนางเริ่มเสื่อมเสีย ก็เป็นสตรีเหล่านี้เองที่ออกมาเติมเชื้อไฟ ขุดเรื่องท่าทางของนางยามไปร่วมงานต่างๆ ออกมาผูกกับนิสัยโหดร้ายทารุณ ไร้มารยาทได้อย่างเหมาะเจาะ หญิงสาวก้มหน้าซ่อนยิ้มเหี้ยม มองเทียบเชิญที่ทำอย่างประณีตในมือ ด้วยแววตาล้ำลึก คิดว่าคงถึงฤกษ์ต้องพบน้องสาวสุดที่รักเสียที แต่คราวนี้ใครจะมีชัยเหนือใคร ก็คงต้องรอดู คืนนี้เป็นอีกคืนที่พระจันทร์ดวงใหญ่ลอยเด่นอยู่กลางนภา หลิวเจ้าเว่ยคัดอักษรอย่างไม่มีสมาธินัก จนสุดท้ายก็วางพู่กันในมือลง นั่งกุมใบหน้า พันความรู้สึกอับอายกับเรื่องเมื่อคืนวานก็ลามล้น บุรุษผู้นั้นจะกล่าวโทษรังเกียจนางหรือไม่นะ ทั้งที่บุญคุณยังไม่ได้ตอบแทน แต่กลับวิ่งเตลิดเหมือนถูกสัตว์ร้ายไล่กวด เขาจะคิดว่านางดูหมิ่นหรือไม่ หลิวเจ้าเว่ยหนักใจยิ่งนัก นางนั่งทบทวนอยู่ครู่ใหญ่ พลันสายตาก็เหลือบเห็นขนมที่ฉินซื่อให้นางเอากลับมาทานด้วย หญิงสาวกัดริมฝีปากชั่งใจอยู่ครู่หนึ่ง สุดท้ายก็แซงดับไฟในห้อง แล้วแอบถือโคมกระจกและกล่องขนมนั้นออกมาจากเรือนพัก นางมุ่งหน้ากลับมาที่สระบัวพันสาย แม้เจตนาคืออยากมาพบและขอโทษเขาอย่างจริงจัง แต่ลึกลงในใจนางกลับภาวนาให้เขาไม่มา นางไม่คิดว่าเรื่องบังเอิญจะมีเป็นครั้งที่สอง เพียงแต่ต้องการบรรเทาความรู้สึกผิดในใจลง เลยตัดสินใจจะลองมาที่นี่อีกครั้ง หญิงสาวเลือกไปนั่งที่ศาลาริมน้ำและทอดอาลัยไม่ต่างจากคืนวาน ดอกบัวตูมนับพันชูก้านพ้นผิวสระกลางเวิ้งกว้างที่กระเพื่อมเป็นระลอกนั้น สะท้อนเงาจันทร์กลมเด่นสว่างไสว เจ้าเว่ยนึกไปถึงอารามที่เคยอาศัย ป่าด้านหลังอาราม มีลำธารสายหนึ่งที่น้ำใสกระจ่างดั่งกระจกเงา ยามค่ำคืน เมื่อเหล่าพระและชีจำศีลแล้ว นางมักลอบไปร้องไห้อยู่ที่นั่น ร้องไห้ให้กับโชคชะตาของตนเอง จนตาบวมคืนแล้วคืนเล่า นั่นเป็นช่วงเวลาที่นางรู้สึกโดดเดี่ยวที่สุดในชีวิต แม้จะมีเด็กอยู่ในท้อง แต่กลับไม่ใช่พลังใจที่นางจะหาญสู้กับความหดหู่ของชะตากรรม กลับกัน เด็กคนนั้นเป็นตัวตีตราความเลวร้ายของโลกใบนี้อย่างแท้จริง
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ